สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Animal Revolt Battle Simulator นะฮะ หรือว่า ARBS มันเป็นเกมแนว Battle Simulator เหมือนกับเกม TABS นะครับ แต่ว่าเกมนี้จะเน้นไปทางพวกที่เป็นสัตว์ซะมากกว่านะฮะ อย่างในหน้าปกตรงนี้นะครับ มีไดโนเสาร์ แล้วก็มีงูเจ้าสีแดงตัวนี้นะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ผมตัดสินใจซื้อเกมนี้มาลองเล่นดูเลยนะครับ เพราะว่าดูใน trailer แล้วมันดูน่ากลัวดีนะครับอะลองมาเล่นกันดูนะฮะว่ามันจะมีอะไรให้เราเลือกเล่นบ้างนะฮะ เล่นแบบ sandbox แล้วกันนะครับ จะได้แบบปลดล็อกทุกอย่างมาเลย ก่อนหน้าที่จะอัดเนี่ยก็ลองเล่นมาดูแล้วนะฮะ เพราะว่าต้องดูว่าปุ่มไหนมันทำอะไรยังไงนะครับ จะได้ไม่งงตอนเล่น เราสามารถเลือกพื้นผิวได้นะครับ ใน sandbox ผมเอาเป็นเหล็กแล้วกัน ทางด้านล่างขวามือนะครับ ทีม เราสามารถแบ่งเป็นทีมได้ถึง เจ็ด ทีมเลยนะฮะ ส่วนซ้ายมือนี่คือ unit ที่เราเลือกได้นะครับ ก็จะมีเป็น Animal เป็นสิ่งมีชีวิตให้เราเลือกนะครับ มีทั้งคนมีทั้งสัตว์นะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์เลย แล้วก็มีอาวุธนะฮะ เหมือนกับว่าอาวุธเนี่ยจะเอามาติดตัวพวกสัตว์ที่เราเลือกได้นะครับ แล้วก็เป็น building building นี้ก็เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากในการต่อสู้นะฮะ แล้วก็ landscape ก็ต้นไม้ใบหญ้าอะไรพวกนี้นะฮะ คือตกแต่งเองได้หมดเลยนะครับในโหมดนี้ สิ่งที่ผมสนใจนะครับคือเจ้าเจ้างูไททันไททันโนโบอะนะฮะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ฮะ มันดูแบบน่าสะพรึงกลัวมาก ให้ลองมาสู้กับคนดูก่อน ลองเทียบกับคนดูนะฮะ อ่ะ คนทีมที่สอง มาสักสิบคนแล้วกัน งูตัวเดียวก็พอนะ อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าอยู่ในโหมด sandbox นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนค่า เอช พี หรือว่าค่าการโจมตีได้นะครับ เป็นตัวคูณนะฮะอันนี้ แล้วก็ระยะในการตรวจจับเจอนะครับ หนึ่งร้อย ยิ่งไกลก็คือยิ่งเยอะใช่ไหม ยิ่งเยอะน่าจะยิ่งไกลนะฮะ เอ ไอ Mode อ๋อ สามารถเลือกเป็นการ์ดก็ได้หรือว่ายืนเฉยๆก็ได้นะครับ มาแล้วครับ อือหือ ดูความสยองของงู ตัวเบอร์เริ่มเลยนะครับ เอาขวานตีเข้าไป ยังไม่ล้ม อือหือ ดูฮะ ดูเขี้ยวดูผิวหนัง อืม นอนไปแล้วคนหนึ่ง ยังยัง เอ้า งูแพ้เฉย <laughs> เสียดายมันปรับขนาดไม่ได้นะฮะ มาสักห้าตัวแล้วกัน เหมือนคนจะโหดพอสมควร อ่าลองดูซิ เหมือนจะ slow ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ในแท็บ slow ได้ อันนี้ slow ไม่ได้ อือหือ ขวานตีเข้าไป งูกระโดดงับ งับทั้งตัวเลยนะน่ะ สุดท้าย อืม เรียบร้อย อือหือ ผิวหนังเกล็ด คลานผ่านไป <laughs> ขนลุกนึกว่าเลื้อยผ่านจริงๆอ่ะ ดูฮะ เรียบร้อยครับ อ่ะลองให้งูเจอกับตัวอื่นบ้างดีกว่า ลองดู สู้ไหวไหมธนู ยิงไปกลางหัวเลยยิงไปอื้อหืองับเต็มๆธนูหลุดไปแล้วเรียบร้อย งับทีเดียว เราเป็นนักรบนะฮะใส่ชุดเกราะ สู้ได้หรือเปล่า วิ่ง <laughs> ถ้าวิ่งน่ารักเหลือเกิน เออสู้ได้สู้ได้ ล้มลงไป อ้าว แขนสั่นอีกแล้ว พิษแล่นในร่างกาย เฮ้ยสู้กับอันนี้ดีกว่า โกโลเดอะไจแอนท์นะครับกอริลล่ายักษ์ ทีมที่สอง ใครจะอยู่ใครจะไปฮะ งับหน้าเลยอื้อต่อยทุบ งับหน้าอีกทีนึง เฮ้ยกัดติดเลยครับกัดติดเลย มองเห็นไหมทุบไป <laughs> ทุบ ต่อยฮะต่อย สมจริงอยู่สมจริงอยู่กัดหน้าอีกแล้วเวียงเอ้ย เวียงงูออก หยิบ <laughs> มีซูเพล็กด้วย ต่อยต่อยต่อยโดนไหม หลบกระโดดหลบอ้าวแพ้แน่เลยว่าแล้ว เอาชนะฮะ งูแพ้ไป กอแฮมเมอร์ใช้ค้อนใส่ชุดเกราะด้วย อ้าวอ้าวทีมที่สอง ทีมที่สองอะ โอเคค้อนทุบโอ๊ยขว้าง <laughs> เฮ้ยดึงกลับไปได้ด้วยเจ๋งอะ กอริลล่าใช้ค้อนเถาะกัดหน้าอีกแล้ว เอ้าชนะอีก คอมมานโดล็อกกี้ จรวดเหรอ เหมือนจะเป็นเครื่องยิงจรวดติดอยู่ที่ไหล่นะครับ ลองดูสิ ใช่ไหมเอ้ยใช่ยิงจรวดออกมา เอ้ยโดนเต็มๆอ้าว แต่งับทีเดียวเรียบร้อย สักสองคนแล้วกันคอมมานโด ถือปืนมือเดียวด้วย งับไป ว่าแล้วทีเดียวเอ้ยยังลุกขึ้นได้อยู่อ๋อมีพิษฮะ อ๋อไม่ใช่ ระเบิดควันเหรอ แพ้เอ้า อันนี้คืออะไรอ่ะ ระเบิดควันผมนึกว่าพิษงู ได้เปรียบเพราะว่าอ๋อปลาระเบิดจริงด้วยฮะระเบิดควันเออโดนกัดไป อ้าวรอบนี้น่าจะแพ้เออยิงยิงปืนไขว้หลัง โดนงับรอบนี้แพ้ฮะ อือหือดูฮะ ดูโมเดลครับ ดูการเคลื่อนไหว ตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ มันน่าสยองมากเลยนะ ดูผิวหนังดูดวงตาอือหือ ล็อกเก็ตเอลลี่นะฮะเหมือนช้างติดเครื่องยิงจรวดด้วย <laughs> น่าสนใจ ดูสิ เออยิงจรวดมา โอ้ยงับกลางหน้าผาก แต่มีเกราะอยู่งับหู ยิงจรวดไป ใช้งาขวิดด้วย อือหือ การสู้สุดสมจริงโอ้โหช้างกระโดดเลย งับขา เอาละฮะเสียหลักแล้วครับตอนนี้ช้าง ยืนได้อยู่ยืนได้อยู่ งับขาติดเลยครับ งับไม่ปล่อยเลย เรียบร้อยช้างแพ้ไป ไดโนเสาร์บ้างดีกว่ามา ไดโนเสาร์ อ๋อมี skin ด้วยเหรอ บางตัวมี skin ครับ อันนี้แหละสี อันนี้ดีกว่า มาตัวหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งเมื่อกี้ สู้กับ T-Rex ในหน้าปกเลยใช่ไหม ทีมที่สอง ไดโนเสาร์เจอกันเองมา T-Rex งับไปฮะ ยังไงยังไงใครจะอยู่ใครจะไป เขาควิดไปอือหือ T-Rex ก็งับยกขึ้นมาเลยอ่ะ อือหือกระเด้งเลยเขาควิด เฮ้ยแอนิเมชันมันดูแบบ เหมือนจริงอยู่นะ มีสะดุ้งอ้าว T-Rex ชนะฮะ คนกับไดโนเสาร์ดีกว่ามา T-Rex เครื่องยิงจรวดเมื่อกี้อยู่ไหนละนี่ล็อกกี้ ทีมที่สอง เอาสักสิบคนแล้วกัน หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะ เครื่องยิงจรวดนะฮะ กับ T-Rex ยิงมาแล้วยิงพร้อมกันเลยอื้อหือเน้นเน้น โอ้มันแรงอย่างนี้เลยเหรอ เรียบร้อยอ้าวโดนตัวเองด้วย แมงป่องยักษ์นะครับกับเสือ ตัวต่อตัวเลยแล้วกัน ใครจะอยู่ใครจะไป แมงป่องสีทองด้วยนะเสือวิ่งโอ้โหโดนโดนหางจิ้มไป จิ้มไปอีกทีหนึ่ง เสือกระโดดสู้ฮะ อ้าวโดนพิษ ใช่ไหม นี่ไงมีพิษขึ้นที่ตัวด้วย พิษแมงป่องใช่เปล่าเนี่ย โอ้ โอเคสองตัว ลุมแมงป่องตัวเดียวทิ่มเข้าไป ไปแล้วตัวหนึ่งฮะอีกตัวหนึ่งโดนทิ่มไปแล้ว อืมโดนทิ่มไปอีก โดนไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อย โอ้โหพิษแรงมาก ช้างสองตัวแมงป่อง สู้ไหวไหม พิษแมงป่องล้มช้างได้หรือเปล่าทิ่มไปแล้วทีหนึ่ง ช้างช่วยกันขวิดช่วยกันชน เฮ้ยเหมือนเอาเนี่ยพิษเริ่มขึ้นแล้วฮะตัวเริ่มเขียวแล้ว แต่ชนะครับ เจอพระเอกของเราหน่อย เอาสิ ยิงมาเออ ไม่เท่าไหร่หรอกงับไปแล้วตัวหนึ่ง งับไปงับไป เฮ้อเฮ้อ ใครจะหมดก่อนกัน เฮ้ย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 งูเหลือแค่สองตัวแล้วฮะอ้าวงูตกแมป ไม่ตกไม่ตกได้อยู่ ด้านนี้หมดแล้วอ้าวสองต่อหนึ่ง นิ่งไปแล้วตัวหนึ่งเฮ้ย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 เร็ว งับเฮ้ยเกือบ ตัวสุดท้ายพอดี เอาละฮะคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ